มินิ มินิทำอะไรน้องอะลูก หลับเหรอ พี่มินิเขานอนหลับ น้องคาปูนอนหมอนของเขา อื้อหือ โอ้ สบายไหมลูก นอนสบายเลยเนาะ ดูความพุงของคาปูนะ เอ้ย พุงคาปู พุงใหญ่ พี่มินิ สบายไหมลูก ฝันดีหรือยังคืนนี้ โอ้ เนาะ สุดยอดอีหลีว่ะ มินิคาปู หมาขี้คร้าน มนุษย์ทำไมไม่นอน ฉันจะนอนแล้วนะ ฝันดีนะมนุษย์ โอ้ยเนาะ คาปู เธอทำไมถึงอ้วนขนาดนี้ เธอท้องเหรอ โอ้ ดูพุง ดูความพุง ความพุง พุงหนูใหญ่ไหมคะ พุงหนูใหญ่ไหมคะ พุงใหญ่เวอร์ โอ้ย มินิ มีนอนกอด นอนกอดผู้สาว โอ้ย มินิคาปู หมาขี้คร้าน ผมน่ารักไหมครับ พี่ๆ ครับ หนูน่ารักไหมคะพี่ๆ คะ มินิคาปู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเพจของพวกเราด้วยนะครับ ลูกหมาสามตัวครับทุกๆ คน ฝากด้วยนะครับ มินิคาปูจากเพจลูกหมาสามตัวครับ คืนนี้ต้องลาไปแล้ว ฝันดีนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย